I need changes, I wanna be the greatest. So I will chase it, I will be courageous.
Yo. Waking up, every day's tough. I'm just hoping I can make it through the same stuff. Got a bad job, got no love. Feel so alone, feel so stuck. Gotta find something to look forward to. Anything to keep my mind off what I'm going through. But I don't know where to start, what's the first move? Maybe I just try a bunch of different things soon. Yeah, that could be the trick. 100 different things, I mean, one has gotta stick. But how exactly do I pick if I'm good at it? Like a really good fit, or
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับผมวิโรจน์ Runstop เช่นเคยนะครับวันนี้ Runstop ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาพบกับรถรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรถที่เรียกว่าอมตะก็คือตัว D-Max ในวันนี้นะครับและสำหรับโจทย์ D-Max ในวันนี้นะครับก็จะเหมือนกับ D-Max หลายๆคันที่เข้ามาหาเรานะครับก็คือว่า D-Max เนี่ยครับเป็นรถที่เดิมทีเนี่ยครับล้อหลังเนี่ยครับเป็นดรัมเบรกนะครับก็แน่นอนว่าเพื่อนๆหลายๆท่านที่เข้ามาก็ตั้งใจที่จะเปลี่ยนอัปเกรดจากดรัมเดิมเนี่ยครับเป็นระบบดิสเบรกแล้วก็แน่นอนว่าหลายๆท่านเนี่ยครับเปลี่ยนล้อที่ใหญ่ขึ้นมาจากล้อ18 นิ้วหรือล้อ20 นิ้วเนี่ยครับก็อยากที่จะติดตั้งชุดเบรกที่เป็นลักษณะการ upsize รวมถึงคาลิเปอร์ที่มีขนาดใหญ่ด้วยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนในการติดตั้งชุดเบรกกับตัว D-Max ในวันนี้ครับมีขั้นตอนติดตั้งยังไงบ้างตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
Let's go. Enigmatic, I need something like new magic, a new tactic, something that could help me take a stab at it. I wanna move past it, I need some new traffic. Up in my head, make some space for a new path. And no one really gets what I'm going through, I'm showing you, but we're too self-obsessed to be noticing the growing mood. Anxiety is on the rise, can't you see it growing too? I need some peace of mind, anything to help me going through. All these thoughts in my head, thoughts in my bed, taught me to dread every night, but instead I just need a little bit of light in my head. Positive thoughts, they just might beat the stress. I just might need some rest, 'cause my life is a mess. But I could change all of that if I change my mind, if I try my best.
Can I face this? Can I make it? I feel faithless, wish I could replace this. I need changes, I wanna be the greatest. So I will chase it, I will be courageous.
Wish I could replace this. I need changes, I wanna be the greatest. So I will chase it, I will be courageous.
ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งชุด D-Max ตัวคาลิปเปอร์ 6 pot ในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวคาลิปเปอร์ตัว R8 ซึ่งเป็นคาลิปเปอร์ monoblock 6 pot กับจานไฮคาร์บอน FSC 380มิลลิเมตรกับล้อ 20 นิ้วนะครับซึ่งเป็นชุดยอดนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็น D-Max หรือว่าเป็นรถรุ่นใดๆที่เข้ามาในรอบ 20 นะครับก็จะจบด้วยรุ่นฮิตของเราเลยนะครับซึ่งให้การเบรกที่ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลแล้วมีความรู้สึกที่ดูดเท้าเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็รวมถึงการตอบสนองการเบรกแล้วก็ทำให้เกิดการขับขี่ที่มั่นใจได้อย่างยิ่งเลยครับและอย่างที่สำคัญก็คือว่ารูปทรงของตัว R8 นะครับในความรู้สึกของผมเนี่ยครับเป็นคาลิปเปอร์รุ่นที่ค่อนข้างที่จะอมตะเลยไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันนี้รวมถึงอีกหลายๆปีก็ยังเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างที่จะเตะตาเพราะดูเรียบง่ายแล้วก็ดูทันสมัยเป็นอย่างดีเลยครับและสำหรับล้อหลังนะครับก็คือแน่นอนว่าเป็นชุด kit นะครับคือเป็นชุดสำเร็จรูปของทาง Runstop ชุดเบรกมือคาลิปเปอร์4 pot R3 จานตัว FSC High Carbon 320มิลลิเมตรหลังจากการติดตั้งแล้วแน่นอนว่าจะทำให้รถรุ่นนี้ครับขับขี่เหมือนกับรถดิสเบรก4ล้อนะครับซึ่งจะทำให้เกิดความนุ่มนวลในการเบรกมากยิ่งขึ้นลดอาการตื้อและรวมถึงจะลดภาระของเบรกหน้าได้เป็นอย่างดีเลยหมายความว่าการลดภาระเบรกหน้าก็คือการที่หลังเนี่ยช่วยในเรื่องของการเบรกจะทำให้เบรกหน้าเนี่ยครับมีอัตราความร้อนที่น้อยลงด้วยนั่นหมายความว่าในการขับขี่ไกลๆหรือว่าในการขึ้นเขาลงเขาเนี่ยครับผ้าเบรกก็จะ fade ช้าลงด้วยเช่นกันครับการเดินทางไกลๆเนี่ยครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีการเบรกที่มั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าสามารถที่จะบริหารความร้อนของระบบเบรกได้เป็นอย่างดีเลยครับยังไงผมและทีมงานก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามชมคลิปต่อๆไปของทางเราด้วยนะครับว่าเรามีคลิปในการติดตั้งระบบเบรกในรถรุ่นใดในคลิปหน้ากันยังไงคลิปนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ